อัสลามัอะัยกลุมว่าเรามาตุ้นโลว่าบาระกาตูสลับไปยังนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะนักเรียนขาสำหรับวันนี้เนาะเรามีนัดกันแล้วเนาะใช่ไหมคะว่าจะมาสอบประจำบทที่4ีกันนะคะเดี๋ยวข้อสอบวันนี้มีแค่15ข้อไม่เยอะค่ะ15ข้อ20คะแนนมีทั้งข้อสอบให้เลือกตอบและก็ให้นักเรียนเขียนประโยคให้สมบูรณ์อีก5ข้อนะ,ะเลือกตอบนี่1 0ข้อแล้วก็เขียนประโยคให้สมบูรณ์อีก5ข้อนะคะเป็นไง พร้อมไหมส่วนในสมุดเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะนักเรียนเดี๋ยวพอนักเรียนเห็นข้อสอบปุ๊บนักเรียนก็จะรู้ว่าต้องทํำยังไงมันก็คล้ายๆกับการสอบไฟแนลในเทอมที่1นะคะก็คือว่าให้เขียนข้อหนึ่งตอบอะไรข้อหนึ่งถ้าตอบ a ก็เขียน a ถ้าข้อ2ตอบ c ก็เขียน c มาแค่นั้นนะคะเนืกออกไหมเดี๋ยวครูอาจจะตรวจเองผ่านทางแชทแต่ว่าขอความกรุณาทน่อนึงนะเขียนมาแบบชัดเจนหน่อยถ้าเป็นตัว a ก็เขียนตัว a ให้มันชัดเจนถ้าเป็นตัว c ก็เขียนตัว c ให้มันชัดเจนว่าเลือกตอบข้อไหนเนืกอออกไหมคะ เอาแล้วก็ครั้งนี้ขอให้เขียนแบบเต็มบรรทัดนะสาหรับตัวเลือกที่ว่าให้เลือกตอบอะค่ะสิบข้อแรกเขียนเต็มบรรทัดแต่สําหรับข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบห้าให้เขียนรูปแบบประโยคเหมือนเดิมคือถ้าขึ้นต้นประโยคก็ต้องขึ้นต้นตัวพิมพใหญ่ตัวอื่นก็เป็นพิมพ์เล็กเหมือนเดิมแต่ต้องเขียนให้ดีเว้นวรรคอะไรมาให้เรียบร้อยครูจะตรวจเองเขียนมาแบบอ่านไม่ออกครูไม่ตรวจใครมันจะตรวจนักเรียนถ้าอ่านไม่ออก นักเรียนนึกตัวเองนะนะอย่ามาว่าครูอะไรผมสาทําไม่ให้คะแนนผมนู่นนี่นั่นอีกนักนต้องตั้งใจทํามาก่อนสิถึงจะเอาคะแนนไปได้โอเคไหมคะอ่าต่อไปก็มาเจอข้อสอบเลยเตรียมสมุดยังนักเรียนขอความร่วมมือทําด้วยปากกาถ้าลบเนื้อออกไหมใช้ลิควิดลบแล้วค่อยเขียนใหม่แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีลิควิด ขีดค่าแล้วเขียนใหม่ให้ชัดเจนให้ครูรู้ว่าอันแรกไม่เอาจะเอาอันที่สองประมาณนั้นนะคะส่วนการเขียนแต่งประโยคให้ลองแต่งประโยคในสมุดเล่มอื่นก่อนถึงจะเอาแบบสมบูรณ์แบบที่ถูกต้องมาเขียนลงในสมุดที่จะส่งครูครูไม่เอานะไอแบบที่ว่าเขียนมาในประโยคแล้วขีดค่าตรงนู้นเติมมาตรงนี้ทํามาตรงนั้น ตรวจยากนักเรียนเข้าใจครูด้วยว่าครูอ่ะตรวจในแชทโอเคไหมคะหอให้ไปเขียนลองคือให้ไปเขียนเตรียมไว้ในสมุดเล่มอื่นก่อนถ้าเราเราคิดว่าเออมันชว์แล้วแหลนะการแต่งประโยคเนี้เราค่อยเอามาลอกในสมุดของเราแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูตกลงกันแบบเด็กโตโตเนาะไม่ได้คุยกับเด็กเล็กๆที่ฟังที่ครูพูดไม่รู้เรื่องไม่ได้นะเราไม่ใช่เด็กที่ยังไม่ได้เข้าอนุบาลสักหน่อยเราอยู่ตั้งปห้าแล้วใช่ไหมคะ อ่ะพร้อมนะเจอกับข้อสอบได้เลยนี่ไงคะข้อสอบออ้แต่เอาโผล่หน้าครูอีกเนาะอ่านี่คือข้อสอบค่ะข้อสอบให้นักเรียนเขียนด้านบนสุดเลยนะคะว่าแบบทดสอบแบบทดสอบแล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบเรียงไว้เลยเว้นบรรทัดด้วยนะเวลาเลือกตอบข้อใดข้อหนึ่งให้เขียนตัวเต็มบรรทัดมาเลยถ้าเลือกตอบ a ก็เขียนตัว a พิมพ์เล็กเต็มบรรทัดถ้าเลือกตอบ b เขียนตัว b พิมพ์เล็กเต็มบรรทัดถ้าเลือกตอบ c ก็เขียน c เต็มบรรทัดมาโอเคไหมคะ แต่ถ้าไม่เอาข้อนั้นให้ขีดค่าแล้วเขียนใหม่แต่สําหรับการแต่งประโยคด้านล่างเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดนึงนะการแต่งประโยคด้านล่างตรงเนี้ต้องไปฝึกแต่งด้วยสมุดเล่มอื่นมาก่อนนะคะเนี่ยต้องไปฝึกแต่งประโยคด้วยสมุดเล่มอื่นมาก่อนถ้าเห็นว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว <c oughs> ดีแล้วก็ค่อยเอามาลอกลองในสมุดที่นักเรียนจะถ่ายรูปส่งครูโอเคไม่ขีดค่าลงในนั้นแล้วค่อยถ่ายรูปมาน้ามัา่วตรวจไม่ได้คะ่ะนักเรียนคะในแชทด้วยตาลายนะคะเข้าใจครูด้วยนะ นักเรียนเขียนแบบทดสอบไว้กลางหน้ากระดาษค่ะแล้วเขียนข้อ1ถึงข้อ10ไว้เดี๋ยวข้อ11ถึงข้อ15เดี๋ยวค่อยทำนะคะพร้อมยังทั้งหมด15้าข้อ20คะแนนนะคะส่วนของตัวเลือกนี้หนึ่งข้อ1คะแนนส่วนของการแต่งประโยคก,ก็ข้อละ2คะแนนหรยอเยอะเนาะเยอะอ่ะ no, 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 นักเรียน15้าข้อ20คะแนน,นคะแนนเยอะมากเลยนะคะพร้อมนะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังครูไม่แปลแต่ว่าอ่าดูจากรูปภาพ how พร้อมนะดูจากรูปภาพก่อนนะคะข้อหนึ่ง number o how often does he read newspaper how often does he read newspaper ข้อ a he reads newspaper twice week ข้อ b he reads newspaper three times week ข้อ c he reads New paper ป four times week ้อดี he reads newspaper five times week อ่านักเรียนดูตรงนี้ด้วยนะรูปนี้ต้องดูให้หมดนะตรงนี้มีวันด้วยนะคะมีซันมันทิวเวนท์ทูดไฟแซดตรงนี้นะคะมันมีวันด้วยวันทั้งเจ็ดตรงนี้นะคะ how often does he read newspaper ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่เสร็จยังไงนักเรียนก็สต็อปวิดีโอเอาไว้นะคะแล้วก็คิดข้อหนึ่งนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตอบแต่ครูไม่หยุดนะคะครูไปต่อข้อสองแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เวลามันยาวนานเกินนะครูไปต่อข้อสองค่ะตรงข้อสองเนี่ยมีปฏิทินให้ดูสี่ใบสี่แผ่นเลยเป็นเดือนออกเทวเก็คือธันวาคมมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบอ็ดแต่ประโยคที่เขาจะให้เราดูเนี่ยคือประโยคนี้ค่ะที่ข้อสเลย I always brush my teeth. I always brush my teeth. ดูสิว่าปฏิทินแผ่นไหนตรงกับประโยคนี้อะค่ะมีปฏิทินแผ่นที่แผ่น B แผ่น C แผ่น C แผ่นดใช่ไหมคะดูสิปฏิทินหน้าไหนที่ตรงกับประโยคนี้ I always b l u s h my teeth. ใครจะทำข้อนี้สต็อปวิดีโอแล้วนะคะทําให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูต่อแต่ครูไม่หยุดนะคะไปข้อสามต่ออือข้อสามมาเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยค่ะนะักเรียนค่ะมาเป็นเรื่องเป็นราวนี้เลยนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยดูจากเรื่องราวในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะแล้วก็ทําที่ข้อสามถึงข้อห้าดูจากเรื่องราวในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะแล้วทําข้อสามถึงข้อห้าเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังห I'm 10, I'm seven years old. I usually get up at seven o'clock. I always have breakfast with my mother and my big mother, big brother, John, my father never has breakfast with us because he starts work early I always go to school by bus because I live every far from the school. My mother usually picks me up. We usually have dinner together. On Sunday, I often watch TV because it makes me relax. Once a week, I have to practice the piano. I want to be a musician. นักเรียนบอกครูหนูแปลแปลแทบไม่ได้เลยค่ะแล้วนักเรียนมาดูที่คำถามก่อนดูคำถามนะคำถามมี3ข้อนี้แหละค่ะ3ามสหให้ตอบจากเนื้อเรื่องที่อ่านไปเมื่อสักครู่ข้อหนึ่ง Does Jane watch TV on Saturday? Does เจนวอชทีวีออนเสาร์ทีแปลคำถามก่อนแปลว่าอะไรแปลเองใครถ้าได้ไปทบทวนมาจะรู้เลยเนี่ยว่าแปลว่าอะไรไม่ทบทวนมาคืองงอะไรอย่วะคุณเดียข้อสอบอะไรของแกเนี่ยข้อสอบเหมือนที่เรียนมาแหละค่ะสอนหลายรอบแล้วสอนในคลิปสอนในห้องเรียนวันนั้นซ้ำเต็มกระดานทั้งสองคาบที่มาเจอกัที่โรงเรียนแล้ว อ่ต่อไปตัวเลือกที่หนึ่งข้อ A Yes she often watch TV ข้อ B Yes she never watch TV ข้อ C No she often watch TV ข้อ D No she never watch TV อ่า Does Jane watch TV on Sunday Just Jane Watch TV on Sunday เนี่ยไปดูเนะื้อเรื่องหนอ่อยดิเออไหนอะ่ะ <Okay. S 1> เดี๋ยวเกี่ยวกับทีวีทีวีอยู่ตรงไหนนะทีว Sun ี Sunday ใช่ไหมคะ Sunday เนาะ on Sunday โอ้นี่ไง on Sunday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  เอาประโยคนี้ค่ะไปใช้ตอบได้เลย ดูจากประโยคนี้ค่ะสามารถตอบข้อสามได้เดี๋ยวเลื่อนให้ดูข้อสามนิดนึงถ้าเราดูจากประโยคนี้เราสามารถตอบข้อสามได้เนแนให้ถึงขนาดนี้แล้วอะต่อไปนะคะครูขอต่อนิดนึงนะคะครูไปข้อสี่นะเรียนสต็อปวิดีโอไว้เองนะแล้วคิดนะข้อสามนะเมื่อกี้นะต่อไปข้อสี่ How often does Jane practice the piano? How often does Jane practice the piano? แปลคำถามก่อนค่ะแปลว่าอะไรต่อไปดูตัวเลือกค่ะข้อ A never ข้อ B once week ข้อ C once month ข้อ D once year อืม ขาถามถึงอะไรเนี่ยเจน practice the piano อยู่ประโยคไหนนะเจน practice the piano อ๋อ้นี่ไงนี่ไงเอาประโยคเนี้ค่ะไปตอบข้อ4ได้เลยเอาประโยคเนี้ยค่ะไปดูคําตอบข้อ4ได้เลยในข้อ4นะอันไหนนั่นไงดูประโยคที่ครูคลุมดำเอาไว้ะค่ะแล้วมาตอบที่ข้อ4ได้เลยบางคนบอกครูถ้าครูแนะถึงขนาดนี้ทําไมครูไม่บอกคําตอบไปเลยไม่เอาครูอยากให้นักเรียนคิด ถึงแม้จะเห็นว่าครูให้ดูในประโยคนี้ก็แล้วแต่บางคนตอบไม่ถูกนะบางคนตอบไม่ถูกนะแต่หลายคนตอบถูกแล้วเพราะรู้ง่ายมากต่อไปข้อ5ข้อ5นะคะเป็นคำถามยังอยู่ในเรื่องราวอยู่นะคะ why doesn't her father like to have breakfast with Jane why doesn't her father like to have breakfast with jane นี่ก็เป,ไป็นปรยคคำถามเหมือนกันขึ้นต้นในคำว่า why ครูบอกให้คำว่า why แปลว่าทำไมทำไม doesn't her father like to have breakfast with jane แปลแปลคำถามก่อนที่ว่าต่อไป ดูคำตอบนะคะทั้ง4ตัวเลือกดูซิข้อไหนถูกข้อ A because he lives very far ข้อ B because he makes him relax ข้อ C because he gets up late ข้อ D because he starts work early อ่ะดูสิ father เ,เกี่ยวกับ breakfast ใช่ไหมเราไปดูคำว่า breakfast ในเรื่องเสินี่ไง นี่ไงประโยคนี้เลยนี่ประโยคนี้เลยนี่เลยเอาไปตอบข้อห้าได้ค่ะเอาประโยคเนี้ยไปตอบข้อห้าได้เลยทำไมครูให้มาดูคำว่า breakfast ก็มันมีคำว่า breakfast อยู่นี่ไงเห็นไหมแล้วพอดีเขาพูดถึง father ด้วยไงก็นี่ไงที่จริงประโยคที่มีคำว่า breakfast มันมีประโยคนี้ด้วยใช่ไหมคะแต่พอดีอันนี้ประโยคนี้มันเกี่ยวกับ mother แต่ประโยคนี้มันเกี่ยวกับ father ซึ่งมันตรงกับคำถามข้อห้าเลยอะ เราก็เอาไปตอบที่ข้อห้าได้ค่ะอืมนี่ไงข้อห้าตอบอยังไงอ่ะตกลงตอบอยังไงอ่านี่ไงตอบอยังไงคะอ่าดูข้อห้าอีกรอบตอบไงตอบข้อไหนเอ่ยเขียนคําตอบลงในสมุดได้เลยเขียนเต็มบรรทัดนะคําตอบถ้าตอบว่าข้อ B ก็เขียนบเต็มบรรทัดเลย ถ้าตอบดีก็ดีแต่มันทัดเขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะอย่าเขียนดอีดีไหมครูอีกไม่รับตัวจจะคอยดูนะคะอ่าเสร็จยังเอ่ยยังไงก็ดูคลิปซ้ําได้นะคะต่อไปข้อหกับข้อเจต่อนะข้อห Tommy จุดจุดจุดฟุตบ every day after dinner ทอมมี่จุดจุดจุดฟุตบ every day after dinner after dinner After dinner เอาไว้เขามีจุดจๆจุด Football every day after dinner อ่าตรงเนี้ยเราจะเติมคำกริยาคำว่าเล่น่ะจะเติมแบบไหนข้อ a pray เฉยๆข้อ b pray เติม s ข้อ c praying เติม ing ข้อ d เติม to ก่อนแล้วค่อยเติม p r a y นักเรียนนึกให้ดีว่าบทเนี้ยเราเรียนคำกริยาเรื่องอะไรเท่าที่ครูจำได้ครูจำได้ว่าเขาเรียนคำกริยาเติม s หรือ es สำหรับประธานที่เป็นเอกพจน แต่ถ้าประธานพระอุพ์คำไกยาเราไม่เติม s หรือ es เด็ดขาดเออทำสี่ข้อหกอ่ะบางคนบอกครูพูดอะไรอ่ะที่เธอไม่รู้เรื่องว่าครูพูดอะไรเป็นเพราะว่าเมื่อตอนมาเรียนที่ในห้องเรียนครูไม่ฟังเลยเรียนในคลิปก็ไม่ยอมเรียนมาเรียนในห้องเรียนก็ไม่ยอมเรียนอันนี้ถ้ามีผู้ปกครองฟังอยู่ด้วยครูขอแจ้งนิดนึงนะสําหรับนักเรียนที่ผู้ปกครองเคยแจ้งมาว่าไม่ค่อยยอมเรียนในคลิปเพราะว่าเรียนจากคลิปไงไม่ฟังครูสอน อยากให้มาเรียนที่โรงเรียนกับครูหน่อยผลสุดท้ายผู้ปกครองเชื่อไหมคะเด็กที่ผู้ปกครองเคยแจ้งครูว่าไม่ยอมเรียนในคลิปอ่ะพอมานั่งเรียนที่โรงเรียนก็ไม่ได้ดูหน้าครูเลยนู่นหันไปดูต้นยางข้างโรงเรียนว่ะค่ะครูก็ไม่ไหวจะเรียกชื่ออ่าเนื้อออกไหมคะสรุปแล้วคือไม่ว่าจะเรียนออนไลน์ผ่านคลิปหรือจะเรียนที่โรงเรียนเจอครูมันอยู่ที่ความตั้งใจของนักเรียนเป็นหลักถ้าตั้งใจนี่คือ แต่ถ้าไม่ตั้งใจไม่ว่าเรียนผ่านคลิปออนไลน์หรือเรียนต่อหน้าครูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันโอ,นะะโอเคนะคะโอเคนะครูสอนเรื่องประธานเอกพจน์กับประธานหูพพน์ถ้าประธานเอกพจน์คำกริยาต้องเติม s ือย s ถ้าประธานหูพจน์ไม่ต้องเติมอะไรเลยดูซิคํานี้จะเติมเพรตัวไหนลงไปที่ข้อหกเลือกเลือกตอบได้เลยะคะ่ะต่อไปข้อเจ็ด paul and joe สองชื่อนะเนี่ย paul and joe จุดจุดจุด english twice week english twice week p r and Joe จุดๆ English twice week นักเรียนขอความกรุณาอ่านตามครูไว้ด้วยนะจะได้รู้ว่าเนี่ยมันอ่านว่าอย่างไรนะคะข้อ a s t u d y ข้อ b studies ข้อ c studying ข้อ d are studying เติมข้อไหนคะเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปนะว่าเรื่องนี้คำกริยาเราเรียนแบบไหนอยู่นะคะ ครูไปต่อแล้วนะใครยังไม่เสร็จสต็อปวิดีโอแล้วทำเองนะครูไปต่อข้อ8แล้วค่ะข้อ8เป็นบทสนทนาระหว่างบีนกับแมรี่บีนพูดว่า do you drink coffee once a day do you drink coffee once a day แมรี่จะตอบว่าอย่างไรข้อ A yes i am ข้อ B yes you do ข้อ C no i do ข้อ D no i don't เขาถามยูขั้นตอนแรกเลยแน่นอนต้องตอบ i แล้ว i ตามด้วยอะไรอ่เขาถามดูกับ u เนี่ยเวลาจะตอบเนี่ยต้องตอบ y o ไอต้องตอบ i แล้วตามด้วยอะไรเขาถามด้วยดู u ะคะ่ะเวลาตอบตอบด้วยอะไรดูให้ดีๆนะคะต่อไปข้อเก i visit the dentist every six months เขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไร เขียนเป็นประโยคปฏิเสธนะเนี่ยเราเรียนแล้วหลายคนเลยวันนั้นพอทำแบบฝครูง่ายมากเลยค่ะพอเขีนเป็นปฏิเสธใช่ไหมเนี่ยมาเจอกันในข้อสอบเลยข้อนดูซิเขียนยังไงเอ่ยอันนี้คือประโยคบอกเล่านะ i visit the dentist every six months เนี่ยเป็นประโยคบอกเล่าแปลว่าฉันเนี่ยไปพบคุณหมอทุกๆ6เดือนแสดงว่าปีนึงเขาไป2ครั้งไงเพราะว่าปีนึงมี12เดือนไงพอครบ6เดือนปุ๊บเขาก็จะไปครั้งนึง ไปเพื่อห,หมอตรวจฟันให้ให้ทันตแพทย์ตรวจฟันให้คําว่า dentist แปลว่าทันตแพทย์เรียนรู้อยู่เนาะและจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไรข้อ A I do not visit the dentist every six months ข้อ B I do not visit visit เติมเอนะ the dentist every six months ข้อ C I does not visit the dentist every six months ข้อดี I does not visit เติม s ได้นะ The dentist right every six month ดูค่ะนักเรียนดูตรงนี้พอดูสี่ตัวแรกพอแต่ละข้อดูสี่ตัวแรกว่าจะเอาตัวไหนไปทําให้เป็นเปรโยคปฏิเสธได้ไม่ต้องไปดูไอ,อ้หลังนี้แล้วไม่ต้องไปดูเพราะมันเหมือนกันหมดนะคะดูแต่สี่ตัวแรกคือหนึ่งสองสามสี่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 สี่ตัวแรกพอของแต่ละข้อคิดว่าข้อไหนถูกตอบค่ะอย่าตอบแบบมั่วๆนะ ไม่ต่อบแบบมั่วๆนะคะเราเรียนแล้วต่อไปข้อสิบบางคนบอกไม่ทันค่ะย้อนไปดูเองหรือสต็อปวิดีโอไว้แล้วค่อยทำต่อได้นะคะย้ำหลายรอบเลยเนี่ยย้ำจนเหนื่อยละต่อไปข้อสิบ My father works at the bank อืมทำไม My father คำว่า work เติม s ล่ะเพราะว่า My father เป็นกายาอะไรคะไอ้เป็นคำเป็นประธานแบบไหนพระอุพน์หรือเอกพจน์นะ My father นี่ my father, my father เป็นประธานเอ <A S 1> กพจน์ <P oth. S 1> คำกายาตัวต่อไปเราต้องเตนะิม s เนาะ my father works at the bank my father works at the bank เขียนเป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไรอ่าอีกและมีการเขียนเป็นประโยคปฏิเสธอีกข้อนึงนะคะข้อ a my father do not work at the bank ข้อ b my father do not works at the bank works เติม s ด้ยนะต่อไปข้อ c my father does not work at the bank ข้อดี my father does not works at the bank ข้อไหนดูสิดูสิข้อไหนถึงจะเอามาทำเป็นประโยคปฏิเสธได้ถูกต้องประโยคนี้จะแปลว่า my father works at the bank แปลว่าพ่อของฉันทำงานอยู่ที่ธนาคารพ่อของฉันทำงานอยู่ที่ธนาคารนะคะขอโทษขอโทษกระโดดข,ขึ้นมาด้านบนเลยต่อไปสิบข้อผ่านไปแล้วนะคะขีดเส้นใต้เลย สิบข้อนี้ผ่านไปแล้วขีดเส้นใต้เลยขึ้นหน้าใหม่บางคนบอกครูสมุดหนูยังเหลือ 2, อีกสองสามบรรทัดนะคะค่ะแต่ครูขอความการุณาขึ้นหน้าใหม่ขอความการุณาขึ้นหน้าใหม่แล้วมันตรวจง่ายนะนักเรียนตรวจครูต,วต,วต,วตวรตตวจได้แชทเธอปัน,ปนกันหน้าเดียวหมดครูไม่ไหวตรวจนะคะอ่ะต่อไปตอนที่สองใช้ข้อมูลในตารางเขียนประโยคโดยใช้ always usually often sometimes never ลงในช่องว่างที่ถูกต้องนักเรียน always จำได้ไหมคะคือปฏิบัติ100%เต็ม usually ปฏิบัติแค่จาก100%ปฏิบัติแค่80% often จาก100%ปฏิบัติแค่60% sometimes จาก100%ปฏิบัติแค่ 40%, 40และ never จาก100% 100%, 100ไม่ปฏิบัติเลยครูก็ลิ้นพันกันมั่วแล้ว <laughs> never นี่คือ100%ไม่ปฏิบัติเลย ลงในช่องว่างที่กำหนดให้อันนักเรียนดูตารางนี้ก่อนดูตารางนี้ก่อนนี่น,นีดูตารางนี้ก่อนนะคะ,ะช่องแรกเป็น activities activities ก็คือกิจกรรมต่างๆมีด้วยกันคือ clean up the room read newspaper do homework drink milk eat pizza คุ้นๆไหมอะน,นักเรียนคุ้นๆสิคะมันก็คล้ายๆกับตารางในหนังสือที่เราเรียนไปแล้วแต่แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ ในตารางนี้ก็ทําอยู่ห้าวันเหมือนเดิมค่ะวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์ตารางแรกของลิซ่าตารางที่สองเป็นของแซมอมืแล้วเราเอามาเขียนประโยคด้านรางตรงนี้ได้เลยค่ะเขียนแบบนี้นะักเ,เรียนข้อสิบเอ็ดของลิซ่าข้อสิบสองของแซมข้อสิบสามของลิซ่าข้อสิบสี่ของแซมข้อสิบห้าของลิซ่าเลือกออกไหม แล้วกิจกรรมมันมีอยู่ทั้งหมด5กิจกรรมใช่ไหมคะอย่างอันแรกเนี่ยลิซ่ always อะไรที่ลิซ่าทำเป็นประจำนักเรียนอะไรที่ลิซ่าทำเป็นประจำร้อยเซนเต็มเลยอะไรคะอันนี้ไงอันนี้จะ้ะอันนี้ค่ะรูก็จะเขียนตรงนี้ว่า LISA always drinks milk ใส่จุดจบเลยข้อนี้ อ่ะข้อหข้อ11เ,เนี่ยครูเฉลยให้นะครูครูคบอกว่าครูจะเอาจากข้อนี้เพราะอะไรเพราะเขาใช้คําว่า always always นี่คือคือทำร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะค่ะทำทุกวันอะในห้าวันลิซ่าทาทุกวันเลยคืออะไรลิซ่า always drinks milk ใส่จุดเลยจบประโยคแล้วแปลว่าลิซ่าดื่มนมทุกทุกวันดื่มตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหสัสศุขนีด่ดื่มทุกวันเลยต่อไปข้อสอ ข้อสองนัเรต้องแต่งประโยคเกี่ยวกับใครคะเกี่ยวกับแซมแต่งมาหนึ่งประโยคเลยเกี่ยวกับแซมประโยคที่สามารถแต่งเกี่ยวกับแซมได้มีถึง5ประโยคเลือกมาประโยคใดประโยคหนึ่งให้มันถูกต้องด้วยนะให้มันถูกต้องด้วยนะคือแต่ละคนเนี่ยอาจจะแต่งกันมาแตกต่างกันนะคะใน5ข้อเนี้ยแต่ละคนอาจจะแต่งมาแตกต่างกันเพราะว่ามันมีให้แต่งถึงสิบเรื่อง แต่ครูให้แต่งแค่สิบห้าประสิบห้าอะแค่ห้าประโยคที่จริงอะจากตารางเนี่ยสามารถแต่งอะออกมาเป็นประโยคะอะเฉพาะของลิซ่าเนี่ยแต่งได้ห้าประโยคเฉพาะของแซมเนี่ยแต่งได้ห้าประโยคใช่หรือเปล่าคะโดยการใช้คำว่า always usually often sometimes and never ใช่หรือเปล่าคะแต่ตรงเนี้ยครูแค่ให้นักเรียนดึงเอามาแต่งแค่ห้าประโยคเท่านั้นจากสิบประโยคประโยคที่สิบเอ็ดเนี่ยต้องเป็นของลิซ่าประโยคที่สิบสองต้องเป็นของแซม 13ของลิซ่า14ของแซม15ของลิซ่านะทุกคนต้องทําตามที่ครูระบุแบบนี้นะคะเพราะเวลาครูตรวจครูจะไปดูตารางไงว่าข้อ11ต้องดูตารางของลิซ่าข้อ12ครูต้องดูตารางของแซมข้อ13คารา Lisa, ูคกลับไปดูตารางลิซ่าข้อ14ครูกลับไปดูตารางแซมข้อ15ครูกลับไปดูตารางลิซ่าโอเคไหมเรื่องของลิซ่ากับแซมเนี่ยมันแต่งได้เป็น10ประโยคแต่ครูขอแค่5ประโยคและต้องตรงตามตารางที่ให้มานี้ด้วย ขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้าเนี่ยขึ้นหน้าใหม่และที่สําคัญครูขอให้แปลมาด้วยสมมุติเขียนข้อหนึ่งตามที่ครูบอกเขียนข้อสิบเอ็ดตามที่ครูบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่าข้อสิบเอ็ดลิซ่า always drinks milk ก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับด้านล่างแล้วบอกว่าลิซ่าดื่มนมเป็นประจำทุกวันลิซ่าดื่มนมเป็นประจำทุกวันโอเคไหมคะ เพราะว่าห้าข้อครูให้ถึงสิบคะแนนครูขอคำแปลด้วยครูขอคำแปลด้วยนะนักเรียนสามารถดูคลิปนี้ซ้ําได้นักเรียนสามารถใช้หนังสือในการช่วยทําข้อสอบนี้ได้ครูอยากให้นักเรียนถูกหมดอยากให้นักเรียนได้20คะแนนเต็มทุกคนอิชารลอตเนาะสำหรับวันนี้คลิปการสอนนำเสนอข้อสอบของนักเรียนชั้นป .5 ขอจบแค่นี้นะคะข้อไหนที่นักเรียนไม่ทนันครูได้บอกแล้วย้อนกลับไปดูหรือสต็อปไว้ก่อน เสร็จแล้วส่งข้อสอบครูในทางแชทส,ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะบางคนบอกครูขานูไม่ได้สอบวันนี้ค่ะนูจะสอบวันอื่นได้ไหมจได้ได้ค่ะได้ทุกวันเลยถ้าไม่ส่งก็ไม่ได้คะแนนถ้าส่งก็ได้คะแนนนะคะครูไม่ตามนะเรื่องข้อสอบใีครูไม่ตามเพราะว่าตามที่มันเบื่อแล้วอะนะเด็กโตอ่ะเธอก็เบือ่อครูครูก็เบือ่อเธอครูไม่ตามนะคะส่งก็ได้คะแนนไม่ส่งก็ไม่ได้คะแนนสําหรับวันนี้ นักเรียนตกใจคือเมื่อกี้มันมันสรุปไปเองเลยนะคะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปการสอนของครูแค่นี้เนาะเจอกันในคาบต่อไปคาบวันอังคารนะคะวันอังคารช่วงบ่ายอีกนะคะอ่าสำหรับวันนี้ส,สรุปการสอนการทำข้อสอบบทที่4ี่แค่นี้เนาะ สับดาน้าขึ้นบทที่ 5, อิชาลลออัสลามุอะัยกุมว่าเรามาตุลลอลิวะาะเระกาตุ